วิธีตั้งหิ้งพระให้ถูกต้องเสริมโชคลาภให้บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์กันต์แซ่เฮียบครับจากเพจฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันต์แซ่เฮียบครับวิธีการตั้งหิ้งพระยังไงให้บ้านอยู่เย็นเป็นสุขเสริมโชคลาภแล้วก็บารมีของเรานะครับถามว่าการตั้งหิ้งพระของแต่ละหลังเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าก่อนอื่นอาจารย์กันขอพูดเลยนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่บ้านเนี่ยต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจบ้านเราเนี่ยต้องมีสิ่งที่เป็นอันดับหนึ่งในการเดินทัพหรือว่าในการประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไปทำอะไรก็แล้วแต่มาผิดพลาดพระต้องช่วยกันเราเป็นด่านแรกนะครับที่ว่าไปเจอเรื่องไม่ดีมาถ้าความเชื่อของคนโบราณของคนไทยนะครับคือไปเจอเราไปทักสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลโดนลมเพลลมพัดมาถ้าเราตั้งหิ้งพระถูกหลักถูกต้องท่านก็ช่วยในระดับหนึ่งในการกันสิ่งพวกนี้นะครับการตั้งหิ้งพระกับการตั้งโต๊ะหมู่เราต้องแยกเป็นส่วนๆเป็นเรื่องๆกันนะครับเราไม่สามารถเอามาตั้งรวมกันได้ขอพูดถึงเรื่องหิ้งพระก่อนเป็นอันดับแรกการตั้งหิ้งพระตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยแล้วขอการตั้งให้อยู่แนวหน้าของบ้านหรืออยู่ส่วนหน้าของบ้านตั้งยังไงก็แล้วแต่ให้ชิดซ้ายหรือชิดขวาก็ได้ตั้งหิ้งยังไงก็ได้ให้ชิดซ้ายหรือชิดขวาแต่ความสูงของหิ้งควรสูงในระดับที่มองเห็นได้ผ่านสายตาก็คือเมตรห้าสิบไม่เกินเมตรหกสิบพูดง่ายคือว่าเราไปเจออะไรมาก็แล้วแต่ถ้าตามความเชื่อเราอาจจะไปเหยียบนู่นนั่นนี่มาโดนทักมานู่นนั่นนี่หรือว่าเขาตามมาเป็นศาสตร์ความเชื่อนะฮะอันนี้คือแล้วแต่ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละตัวบุคคลด้วยตามที่พูดไปนะครับเดินเข้ามาในบ้านพระก็จะช่วยกันก่อนตั้งให้มันถูกหลักถูกต้องคืออยู่ระดับสายตาคือเมตรห้าสิบไม่เกินเมตรหกสิบแนะนำตั้งพระอะไรดีพระพุทธพระพุทธคืออะไรถามว่าพระเกจิได้ไหมได้เหมือนกันแต่ความสูงต่ำไม่เท่ากันพระที่มียอดต้องอยู่สูงกว่าพระเกจิหรือว่าพระอริยสงฆ์นะครับพระที่มียอดนึกง่ายคือหลวงพ่อโสธรพระที่เกี่ยวกับพระห้าพี่น้องที่ลอยมาตามน้ำนะครับมีหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขาหลวงพ่อวัดไร่ขิงแล้วก็หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนี่เป็นตำนานเกี่ยวกับพระห้าพี่น้องที่ลอยมาตามน้ำนะครับเป็นตามความเชื่อของคนไทยมาช้านานถามว่าถ้าแนะนำก็คือหลักๆองค์นี้ทุกคนจะได้นึกภาพตามออกว่าพระพุทธคืออะไรพระพุทธคือพระที่มียอดถ้าเราต้องการตั้งสิ่งดีๆถ้าบ้านไหนทำธุรกิจยิ่งใหญ่ยิ่งโตพระต้องโตด้วยนะครับพระต้องตั้งบูชาคือพระต้องยิ่งใหญ่ถามว่าใหญ่ขนาดไหนหน้าตักอย่างน้อยที่เราบูชาเห็นกันตามท้องตลาดก็คือมีสามนิ้วห้านิ้วเจ็ดนิ้วแต่ว่าถ้าทำธุรกิจใหญ่โตขนาดไหนก็แล้วแต่ควรมีเก้านิ้วหรือสิบสองนิ้วถามว่าตั้งพระตั้งแบบไหนตั้งหันออกหน้าบ้านอยู่ส่วนหน้าของบ้านความสูงของหิ้งคือเมตรห้าสิบไม่เกินเมตรหกสิบอันนี้คือที่บ้านนะครับไม่ใช่ที่ทำงานพูดถึงที่บ้านก่อนแล้วก็พูดถึงหิ้งตามนี้นะครับเมตรห้าสิบไม่เกินเมตรหกสิบความสูงของหิ้งส่วนตั้งคืออยู่ส่วนหน้าของบ้านถ้าธุรกิจใหญ่โตคือแนะนำให้ยิ่งใหญ่เลยเจ็ดนิ้วเก้านิ้วสิบสองนิ้วแล้วแต่ความศรัทธาของเราความสะดวกของเราส่วนใหญ่วัดที่เอ่ยไปเมื่อกี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเงินที่ได้จากการเช่าพระหรือว่าไป บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเงินปัจจัยแล้วอะไรก็แล้วแต่พระเขาจะพาไปบำรุงทางศาสนาหรือตามของวัดแน่นอนครับวัดที่แนะนำไปอาจารย์กันพิสูจน์มาแล้วครับตั้งชั้นไหนโดยปกติแล้วพระที่ดีสุดต้องตั้งชั้นหนึ่งอยู่ส่วนหน้าสุดเปิดประตูเข้ามาเราต้องเห็นพระก่อนถามว่าตั้งชั้นสองแต่อยู่ส่วนหน้าผิดไหมไม่ผิดแต่ได้ไม่เต็มร้อยพระให้ดีคือโดยปกติแล้วพื้นต้องอยู่ติดพื้นพื้นเพของเราคือบ้านเราอะเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ปัจจุบันเราต้องใช้พื้นที่ใช้สอยให้คุ้มค่าทุกตารางเมตรทุกๆตารางนิ้วเราต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุดก็เลยบางที่อาจจะทำห้องพระไว้อยู่ชั้นสองหรือหรือชั้นสามชั้นสี่แต่ถามว่าที่ถูกหลักถูกต้องที่สุดเลยต้องตั้งชั้นหนึ่งแล้วอยู่ส่วนหน้าของบ้านนั่นเองครับอันเนี้ยเรื่องของหิ้งจบไปแล้วแต่ถามว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือการตั้งโต๊ะหมู่สำหรับบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยและสามารถแยกเป็นสัดส่วนเป็นห้องพระได้และบ้านหลังนั้นต้องการจะตั้งเป็นโต๊ะหมู่นะครับเอ่อสาม ห้า เจ็ด เก้านะครับก็คือโต๊ะหมู่ต้องตั้งเป็นจำนวนเลขคี่นะครับการตั้งหิ้งพระยังไงก็แล้วแต่ทั้งหมดเลยตรงหิ้งเป็นพระพุทธเราจะตั้งยังไงก็ได้เรียงลำดับความสวยหรือว่าตามหน้าตักก็ได้ได้หมดไม่เป็นไรแต่ถ้าเรามีนับถือเป็นพระเกจิหรือพระอริยสงฆ์หรือว่าพระอรหันต์องค์อื่นๆเราต้องเรียงให้ถูกต้องด้วยพระที่มียอดต้องตั้งสูงกว่าพระเกจิพระอริยสงฆ์พระอรหันต์ต้องตั้งต่ำกว่าพระพุทธหรือไม่ก็ถ้าเราอยู่ในชั้นเดียวกันยอดสูงสุดแน่นอนแหละบนสูงสุดเราให้เป็นพระพุทธซ้ายขวาถ้าเราไปหาขอยกตัวอย่างเป็นหลวงปู่ทวดนะครับถ้าเราไปหาหลวงปู่ทวดที่หน้าตักประมาณห้านิ้วได้แล้วเรามีพระพุทธอีกองค์หนึ่งเป็นหน้าตักห้านิ้วเหมือนกันแต่เวลาตั้งมันคืออยู่ในระนาบเดียวกันถามว่าผิดไหมไม่ผิดแต่เราต้องหาอะไรก็ได้เป็นไม้ก็ได้หรือว่าเป็นหนังสือสวดมนต์ก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ให้สูงกว่าหลวงปู่ทวดขึ้นมาสักเล็กน้อยเพราะว่าตามความหมายแล้วพระพุทธต้องอยู่สูงกว่าพระสงฆ์หรือว่าพระเกจิขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับขั้นตามให้ดีก็คือให้สวยก็คือสามเซนถึงห้าเซนหรือไม่ก็หาอะไรมาลองเป็นไม้ก็ได้หรือเป็นวัสดุอะไรก็ได้แนะนำแน่คือเป็นหนังสือสวดมนต์สักหนึ่งเล่มครับหรือไม่ก็ยกตัวอย่างพระองค์อื่นๆที่คนไทยของเรานิยมบูชานะครับก็คือพระศิวลีพระโมคคัลลานะพระอานนท์ส่วนพระบัวเข็มพระอุปคุตพระนวโกติหรือว่าองค์อื่นๆนะครับแล้วแต่อย่างที่พูดมาตั้งระดับเดียวกันได้หมดแต่พระที่มียอดแหลมๆให้ตั้งสูงกว่าพระเหล่านี้ที่ได้กล่าวไปข้างต้นส่วนมาสมัยเก่าเป็นพระเกจิสมัยเก่าเป็นหลวงปู่ทวดพระด้านคล้ายทางใต้หลวงหลวงพ่อโตก็ตั้งอีกระดับหนึ่งแต่ถามว่าตั้งระดับเดียวกับพระอรหันต์ได้ไหมได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าตั้งระดับเดียวกับพระพุทธต้องหาอะไรเสริมให้สูงกว่านิดหนึ่งสูงกว่าในที่นี้คือหาอะไรเสริมพระพุทธให้สูงกว่าพระสงฆ์หรือพระเกจิอีกสักนิดหนึ่งส่วนอย่างอื่นปัจจัยอื่นๆมีแจกันได้ไหมอันนี้แล้วแต่เลยแจกันก็เป็นคู่มีกระถางธูปแต่แนะนำคือต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันพระเยอะขนาดเนี้ยสามองค์ห้าองค์เจ็ดองค์เก้าองค์เป็นจำนวนเลขคี่ถวายน้ำนะครับสามแก้วสามแก้วใหญ่แก้วต้องเป็นทรงสูงแก้วอย่างต่ำก็คือขนาดความสูงของแก้วคือห้านิ้วพระเยอะยังไงก็แล้วแต่เราไม่จำเป็นต้องไหว้ตามจำนวนของพระพุทธรูปนะครับมีพระเจ็ดองค์เก้าองค์หรือว่ามีพระร้อยองค์ก็แล้วแต่เราจะตั้งน้ำแค่สามแก้วส่วนเราต้องไหว้พระทุกวันไหมเราต้องจุดธูปทุกวันไหมเราต้องมีเทียนหรือเปล่าอันนี้ไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าให้ดีถ้ามีห้องส่วนตัวห้องที่ไว้ใช้สำหรับสวดมนต์มาสวดมนต์ได้ จะดีกว่านะครับไม่แนะนำให้จุดธูปหรือว่าจุดเทียนแนะนำให้เป็นสวดมนต์เช้ากับเย็นหรือไม่ก็เย็นหรือไม่ก็เช้าเอาแล้วแต่ที่ความสะดวกของแต่ละบ้านดีกว่าครับถ้าเราไม่จำเป็นต้องสวดมนต์ทุกวันได้ไหมเราสวดมนต์ทุกวันพระก็ได้หรือไม่ก็แล้วแต่วันที่เราสะดวกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าต้องการให้ธุรกิจลื่นไหลแนะนำให้เปลี่ยนน้ำทุกวันแล้วก็ตั้งตามนี้นะครับอย่าลืมนะครับการตั้งพระประธานที่โต๊ะตั้งโต๊ะหมู่นะครับองค์ประธานองค์สูงสุดให้ตั้งวันเสาร์หรือวันอังคารเหมือนกันแปดโมงเช้าสิบแปดนาทีและที่สำคัญที่สุดให้เจ้าบ้านกับปีมะโรงมาตั้งอันดับหนึ่งก็คือต้องหาคนเกิดปีมะโรงมาแล้วก็ปีขานถ้าหาคนเกิดปีมะโรงไม่ได้ให้หาปีขานแล้วก็ปีมะเสงปีมะเมียถ้าไม่ได้เหล่านี้ให้เจ้าบ้านไปตั้งก่อนแล้วถ้าหาคนเกิดปีมะโรงหรือว่าปีนักษัตริย์เหล่านี้ได้แล้วค่อยให้คนเราเนี่ยไปยกท่านแล้วก็ไปตั้งใหม่ตามวันเวลาคือวันเสาร์หรือวันอังคารแปดโมงเช้าสิบแปดนาทีตามนี้นั่นเองนะครับครับก็รับชมรับฟังนะครับถ้าต้องการตามสาระดีๆตามเพจเกี่ยวกับฮวงจุ้ยพลิกชีวิตได้นะครับเอ่อใต้ description จะมีให้ติดตาม follow อยู่จะมีเพจ Facebook ฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันต์แซ่เฮียบนะครับแล้วก็ YouTube ตามชื่อช่องเลยนะครับฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ยังมี Instagram หรือไม่ก็ ไลน์ Official เหมือนกันนะครับจะมี เอ่อ ยู อาร์ แอล ให้กดเข้าไปติดตามรับชมรับฟังได้ครับขอบคุณครับ